ดอกเดียวสวยงามครับผม พอแล้วครับพี่น้องมานี่เป้าหมายของเขาคืออันนี้แหละนี่ แนวหายากๆเลยอันนี้ <laughs> พาดเกิดอยู่จังไดผู้เดียว <laughs> เนี่ยพาดหน้าเศร้า หน้าเขาไข่เลยเนาะเขียวเลย เห็ดมัน สามดอกกับสามดอก เห็ดหนาแปลก อันนี้มันเน่าแล้ว เอาได้อยู่บ่เปื่อยเลยเด้อ เป็นเปื่อย สี่ดอกครับ เห็ดมันปูเห็ดมันปูพี่น้องครับ โอ้จนจิบเปียเนาะฝนตกแฮง มาพอเห็ดแดงครับ อันนี้เป็น โพนเก่าของเขาที่เขามาประจำครับผม จนเปียเนาะ จุ่มนี่สามดอกเลยครับ ปาดมันคือบานแท้ <laughs> ก็หลงมาได้จังใดล่ะนี่คือปล่อยให้บานเนาะ เห็ดละโงกบาน โอ้ยหักซ้ำจนเปียครับ นี่ครับสองดอก พอแล้วครับพี่น้องมานี่เป้าหมายของเขาคืออันนี้แหละนี่ แนวหายากๆเลยอันนี้
สูงจอยเลย
สูงจอยเลยเลยมันเพิ่นหนีหญ้าไหม ฝนตกใส่เปียจังหน่อยพี่น้องเบิ่งความยาวครับประมาณคืบเลยครับดอกนี้ สวยงามมากปาดขาแม่ <laughs> นกยุงจังไหนคือยาวแท้ขานกยุงเหมือนสิ <laughs> เปียครับเนาะ เปื่อยกับแกงแซ่บผู้เก่าแล้วพี่น้องครับ <laughs> เห็ดโอ้คอบานอีกแล้ว ชุบ นี่ครับโอ้บานอีกแล้ว เบิ่งครับเจอแล้วเจอของแท้แล้ว
อิหยังล่ะ
เจอของแท้เจอของแท้ ของแท้ครับพี่น้องของแท้
โสดหมด
ตั้งตรวจโหมดตะการตา คือดอกเดียวเลยครับ ดอกเดียวสวยงามครับผม อู้สองดอกเลยตัวนี้ ปาดเกิดอยู่จังไดผู้เดียว <laughs> เนี่ยปาดหน้าเศร้า หน้าเขาไข่เลยเนาะเขียวเลย <laughs> หน่อยแน่ๆก็ได้ นี่แนวมันแสบแกงแสบปันยังนั่น เสียดายแต่มันเปียเนาะมันถือฝนไหม อุ้ย ไง ดึงขึ้นมาเลย เห็ดเพิ่งเขา เลี้ยงงามเนาะนี่เนาะไต่ยันไต่ดอกเราไหม
งามคัก เป็นฟองน้ำงาม
เห็ดดินข้าวอีกแล้ว โอ้โห ถ้าเป็นดอกสีไข่อยู่เนาะมาเปีย ปลาไปใหม่ครับ พอเห็ดดิน ดินเห็ดดิน มันออกจนเปื่อยนั่นเนาะ โอ้เนี่ยจีแล้ว
จีน้อยน้อย
สามจีแล้วหมดเลย ตอดได้หมดเลย ตัวน้อย โอ้ย เบิ่งเขา นี่เด้ นี่ก็พออยู่ข้างถนนนี่แล้ว ดอกน้อย น้อยจริงๆนะนี่ ชั่วคมหมักเลยมิด